สำบายดีพี่น้องครับ ตื่นแต่เช้าๆคือเก่าละไอทิดพรกระไดกิจวัตรประจำวันพี่น้องครับ ตีสี่ตีสามตีสี่นี่ก็ตื่นแล้วพี่น้องครับ ตื่นมาหนึ่งเข่า อ่าเพื่อจะไปตักบาตรย่ำเช้าครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน <laughs> เออก็ได้เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นพี่น้องครับ อืม นี่ละเพิ่นว่า บันทงบันทาบันหน้าจังสี่พี่น้องครับ ชีวิตของคนอีสานหรือว่าชีวิตคน พื้นบ้านหลายภาคก็สิคือกันพี่น้องครับ เออเขาวัดเขาว่าเออยังบ่เศร้าพี่น้องครับกะไกลขันแล้วครับตอนนี้ก็ตีสี่กว่าล่ะ พระก็มาประมาณจัก เอ่อหกโมง สี่สิบตรงเวลาเด้พระอาจารย์ <laughs> พระครู่เบิ่นเออวัดทางบ้านพี่น้องครับ นี่ก็ใส่ฟืนคือเก่าครับหนึ่งเข่า อืม เฮ้ย ชีวิตคนเฮามันบ่ได้บ่นอนดอกพี่น้องครับ อืมจังใดก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตักบาตรเอาไว้ เออหาบ่อยู่แล้วก็สิได้กินได้พี่น้องครับ อืม หลวงปู่เพิ่นเว้าให้ฟังหลวงตา ตอนบวชเป็นเณรน้อยเพิ่นเว้าเพิ่นสอนบอกว่าให้เฮ็ดดีไว้เด้อเพิ่นว่า อย่าลืม ตักบาตรเอาไว้ อืม เอาไว้กินหาเวลา อ่าเฮาบ่ได้อยู่ในโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้หลวงตาเว้าเด้บ่ได้ว่าพาพี่น้องป้องไปมาเว้าเรื่อง นั่นเรื่องนี้ได้เรื่องตายเด้เนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใดอยากตายดอกแต่ว่ามันก็เป็นวัฏจักรพี่น้องครับบ่มีบ่มีผู้ใดหนี สิร่ำสิรวย อืม สิเป็นยาจกสิเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหา เศรษฐี อ่าทุก ระดับชั้น อืมเจ้าขุนมุนนายอีหยังก็สร้างครับหนีบ่พ้นนั่นก็คือ เรื่องของ การเวียนว่ายตายเกิด เออ อันนี้ก็เป็นถ้ำเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะอืม ข่อยก็ เว้าสู่ฟังกันละพี่น้อง <laughs> เออพอได้เว้าได้ละพี่น้องเนาะ เอ้ย อ่ามาเบิ่งพี่น้องครับหนึ่งเขาวิถีชีวิตของไอทิดพรพี่น้องครับ นี่ล่ะพี่น้อง อ่าใส่ฟืน หลายหลายไม้ไผ่อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่ ไอทิดพรเอาไป เขาเอิ้นหยังล่ะ อ่าไปเฮ็ดหางเฮ็ดหยังพี่น้องครับพูดนะกอกจุนพวนยัง ฟันบ่เบิดเลยพี่น้องครับไม้ก็มีหลายอย่างเออ นี่แหละวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยเออ คนบ้านๆอืม บ่มีตึกอยู่น้ำเขาดอก <laughs> เอออันนี้ไม้อ้อยไฟ พูดนะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ฮะพี่น้องครับหนึ่งเขา อืม กำลังเดือดครับพี่น้องครับกำลังเดือด อืม หนึ่งเขาสิไป ใส่บาตรยามเช้าเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นล่ะพี่น้อง บางผู้บางคนก็ว่าไอ้ที่พ่อนเจ้าลองกัน เฮ็ดคลิปมาให้แหน่เจ้าหนึ่งเขา ใส่บาตรจังสั่นจังสี่เพิ่นว่าอืมเอา นี่ละจังสี่ละอืมชีวิตข่อย พวกมาละพี่น้องกำลังเดือดพี่น้องครับอืม เดี๋ยวอาทิตย์พรจะมาเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องครับ ได้ที่เราไปโอ้หอมคัก เขาไหม้พี่น้องครับ นี่ ควนหุยหุยโอ้เกือบได้ที่ละอืมปิดอีกเทียหนึ่งพี่น้องครับ ต้องปิดอีกเทียหนึ่งพี่น้องเอ๋ย จังสิพอดีครับ คือที่สุกละพี่น้องครับอืมได้ที่ละผมว่านะ เออ นี่แหละสิเอาทั้งสี่ละพี่น้องครับ กัน กระด้งข่อยหายพี่น้อง <laughs> หมาคาบเขาปลาบักนัดหรือว่ากระหังมาลักเอากับผู้หูจักพี่น้องอืม เอา สุกกันละพี่น้องครับเอาเองสิละมันจะง่ายอืม อ่า ใส่ลงไปนี่นี่แหละพี่น้องครับ ตักสิละบ่สายบ่เซยมาละหาบ่พอจะไปเสือไหม นี่หอมหอมพี่น้องครับ หนึ่งเข่าใส่บาทย่ำเศร้า อืมบ่เยืองดอกหลวงพ่อก็ได้ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตของ คนอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ อ่ะ เศร้าๆก็นี่ละอืม หนึ่งเขา ใส่บาทพี่น้องครับ อืม ส่งติดอยู่ได้ละเนาะอืม ส่งติดเท่ากันนี่ละ จุ่มน้ำจักน้อยเออ อุ้ยหอมคักพี่น้องครับหอมหอมคักหอมแน่ เออ นี่ หนึ่งข้าวเหนียว มาแต่เมื่อคืนครับ บ่เป็นปุบปับสุกเด้อืม แม่นบ่ล่ะอืม บ่คือสมัยนี้พี่น้องครับ หุงข้าวนี่ โอ้เพิ่นสั่นเลยเด้พี่น้องครับหมดแล้ว หุงข้าวนี่ เฮ็ดแต่ไหนเพิ่นว่า เออหุงข้าวก็ใส่ข้าวเอ่อ หมอยฟ้าอืม เอา ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องครับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ เออเดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันไหมเดี๋ยวบ่ท่านพระอาจารย์เพิ่น เออหลวงพ่อ <laughs> เออ หนึ่งเข่าครับอืมใส่บาตรย่ำเศร้าหนึ่งข้าวเหนียวเอ้าคลิปนี้มีซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ